สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะเอาตัวอย่างนะครับ เตยที่มันแตก อยู่ในหม้อต้มหมู นะครับก็ ถ้าใครเข้าไปดูคลิปที่ผมสอนอ่ามัด เตยนะครับลงหม้อ มัดยังไงไม่ให้มันแตกนะครับก็จะรู้ว่าวิธีการมัดเตยเนี่ยมัน มัน มันเหมาะสำหรับ คนที่ทำไม่เป็นหรือคนที่เป็นมือใหม่นะครับส่วนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าเนี่ยครับเวลาเรามัดเตยไม่แน่นแล้วเตยมันแตกอะมันจะเป็นประมาณนี้ วันนี้ผมเอาตัวอย่างวิธีการมัดเตย แบบ มันแตกอะครับคือมันไม่แน่นนะครับถามว่ามันมีปัญหาหรือว่ามันมัน ใช่ประเด็นอะไรสำคัญไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ประเด็นสำคัญอะไรนะครับแต่พูดถึงว่าในกรณีที่เราต้มหมูเนี่ยเวลาที่เรารีบๆนะครับเวลาเราตักขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ มันก็จะติด นะครับมันก็จะติดใบเตยขึ้นมาด้วยมันทำให้เราเสียเวลาในการที่เราจะตัก ถ้าเราไม่รีบไม่เป็นไรครับโอเคแต่ถ้าเรารีบนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเรารีบเมื่อไหร่นะครับถ้าเรารีบหรือว่าลูกค้ามาเยอะหรือว่าลูกค้าเข้าร้านเยอะ นะครับหรือว่าออเดอร์มาเยอะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับเนี่ยเวลาเราตักขึ้นมามันก็จะติดใบเตยแบบนี้เลยครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มัดเตยไม่เป็นนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำลงไว้ใน YouTube นะครับผมทำลงไว้นานแล้วครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยมัดเตยเลยสำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าเตยเนี่ยมันดับกลิ่นหมูได้นะครับก็ ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ที่ผมทำไว้ดู นะครับเข้าไปดูย้อนหลัง เนี่ยครับเวลาเราตักขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่พูดถึงว่ามันจะเสียเวลา เราในช่วงที่เรากำลังเตรียมของเตรียม ออเดอร์ในช่วงที่เรายุ่งๆเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลย นะครับ วันนี้ผม เห็นเตยมันแตกก็เลยมาทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เริ่มต้น ทำโจ๊กหรือ ไม่รู้ว่าจะมัดเตยยังไงก็ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับหลักๆก็ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้มีไม่ได้ซีเรียสอะไรในการทำโจ๊กอยู่แล้วแต่มันจะทำให้เราเสียเวลาในการที่เราเตรียมของ หรือเตรียมออเดอร์ ประมาณนี้เลยครับ